สบายดี LT Vision เขื่อนไฟฟ้าน้ำอีมูนเตรียมจำหน่ายไฟแก่เวียดนามอย่างเป็นทางการปี หกห้า เมื่อปลายเดือนที่ผ่านมาครับท่านเหล็กไหลศรีวิไลเจ้าแขวงเซกองและผู้แทนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเยี่ยมชมโครงการก่อสร้างเขื่อนไฟฟ้าน้ำอีมูนที่บ้านดากโจมเมืองดากจึงโดยท่านเสลิมพลบุริโสรองผู้จัดการโครงการก่อสร้างเขื่อนไฟฟ้าน้ำอีมูรายงานครับว่าบริษัทเจริญเซกองพลังงานจำกัดเป็นเจ้าของโครงการก่อสร้างเขื่อนไฟฟ้าน้ำอีมูนมูลค่า สองร้อยสามสิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐเริ่มก่อสร้างเมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คาดว่าจะแล้วเสร็จในเดือนกรกฎาคมและจะเริ่มผลิตไฟฟ้าอย่างเป็นทางการในเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีกำลังการผลิตทั้งหมด สี่ร้อยหกสิบจุดห้าเก้า กิโลวัตต์ต่อชั่วโมงต่อปีโดยใช้ระบบสายส่ง สองร้อยยี่สิบ กิโลวัตต์ไปจำหน่ายให้แก่การไฟฟ้าเวียดนามซึ่งลงนามสัญญาซื้อขายไฟฟ้าร่วมกันเมื่อวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เขื่อนดังกล่าวเป็นเขื่อนประเภทคอนกรีตเสริมเหล็กแบบน้ำไหลผ่านระดับความสูงของสันเขื่อน ยี่สิบห้าจุดหก เมตร พื้นที่รับน้ำฝน สี่ร้อยหกสิบสอง ตารางกิโลเมตร ความยาวของอุโมงค์ส่งน้ำทั้งหมด ยี่สิบ กิโลเมตร โดยมีบริษัทซองดาไฟจอยสต็อกคอมพานีของเวียดนามเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างสำเร็จแล้วร้อยละ แปดสิบเก้าจุดหกสาม บริษัท ซี เอส อี ก่อตั้งเมื่อวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยทุนจดทะเบียน สามร้อยสามสิบ พันล้านกีบ ดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับการพัฒนาก่อสร้างและก็ผลิตไฟฟ้าตามนโยบายการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมและการลดความยากจนของรัฐบาลสปป.ลาว มุ่งเน้นการก่อสร้างโรงผลิตไฟฟ้าให้ได้มาตรฐานสากลควบคู่กับความรับผิดชอบต่อสังคมและรักษาสิ่งแวดล้อมโดยมีเป้าหมายการลงทุนในการพัฒนาและดำเนินธุรกิจด้านพลังงานสะอาดในสปป.ลาว ปัจจุบันมีการลงทุนพัฒนาเขื่อนผลิตไฟฟ้าทั้งหมด สิบเอ็ด เขื่อน และมีการพัฒนาโครงการพลังงานไฟฟ้าแสงอาทิตย์อีก สอง แห่ง ซึ่งประกอบด้วย หนึ่ง เขื่อนที่ดำเนินการผลิตไฟฟ้าแล้ว ห้า เขื่อน ได้แก่ น้ำกง สอง น้ำกง สาม น้ำเงียบ สาม เอ เซน้ำน้อย หนึ่ง และเซน้ำน้อย หก สอง เขื่อนที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างอีก ห้า เขื่อน ได้แก่ น้ำอีมูน น้ำเทินหนึ่ง น้ำงึมสาม ห้วยละแง และน้ำภาค สาม เขื่อนที่อยู่ระหว่างการพัฒนาหนึ่งเขื่อนได้แก่ น้ำอ่าง สี่ โครงการพลังงานไฟฟ้าแสงอาทิตย์ สอง แห่งที่แขวงจำปาสักและแขวงอัตตปือ แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี